สวัสดีครับ ผมต้าครับ พงสุระทิพย์สิริ ผมมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 2 คน เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหา 2530 ปัจจุบันอายุ 36 ปีครับ และสิ่งที่ผมชื่นชอบ ผมเป็นทาสน้องหมา น้องแมวนะครับ เห็นน้อนเป็นไม่ได้ ต้องเข้าไปอุ้ม เข้าไปเล่น เข้าไปขอถ่ายรูปเสมอ เห็นไหมล่ะครับ และสิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเดินทางท่องเที่ยว เจอสถานที่ใหม่ๆ พบปะผู้คน เรียนรู้วิถีชีวิต ณพื้นที่นั้นๆ พร้อมกับการถ่ายภาพเพื่อบันทึกความทรงจำ เอ๊ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยพลาดก็คือ การเขียนโปสการ์ดเพื่อส่งกลับไปที่บ้าน เพื่อบันทึกห้วงเวลาแห่งแสนมีความสุข ที่จับต้องได้ให้คงอยู่กับผมตราบนานแสนนาน และในช่วงเยาวรุ่น ผมก็ได้ประกวดดนตรีมาตลอด แต่รายการที่ประทับใจที่สุดก็คือ รายการสิงห์กีตาร์คอนเทสต์ซึ่งเป็นการประกวดเดี่ยวโซโล่กีตาร์โดยมีพี่โต๊ะ พี่ป้อม
ตะชี้เป็นชี้ตายกับเพลงกีตาร์ 9คนสุดท้าย
พี่โอมเป็นกรรมการตัดสิน
ที่ส่งผู้ผ่านการโซโล่กีตาร์ทาง www.tctero.com มาโชว์ลีลาการลีดกีตาร์ขั้นเทพสุดๆ
บอกเลยผมติด 1ใน 3 ของประเทศนะครับ
ก่อนที่พี่ป้อมพี่โต๊ะนะคะ จะพูดถึงความเจ๋งของไอดอลในดวงใจให้ฟังกันด้วยล่ะค่ะ
ด้านการศึกษาผมจบปวช ปวส ที่เทคนิคอุทัย ในสาขาช่างกลโรงงาน หลังจากนั้นผมก็ได้เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ในสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ เมื่อผมเรียนจบทางบริษัทไทยชิบาอุระก็ได้จองตัวผมเข้าทำงาน ในตำแหน่งวิศวกรควบคุมการผลิต ผมทำงานอยู่ที่นั่นทั้งหมด 5 ปี มีลูกน้องหลายคนที่ต้องดูแล และที่สำคัญผมมีนายญี่ปุ่นที่คอยสอนผมให้เป็นหัวหน้าที่ดี ประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นผมได้มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการทหารในยศจ่าอากาศตรี และในระหว่างรับราชการทหารก็ได้มีโอกาสเข้าร่วม ศึกษาหลักสูตรการรบแบบจู่โจม ณ โรงเรียนศูนย์การทหารม้า รุ่นที่ 51 ซึ่งเป็นหลักสูตรรบพิเศษอันดับหนึ่งของกองทัพบก เป็นหลักสูตรผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็ก ภายใต้สภาวะพิเศษ บอกเลยว่าเหนื่อยสุดๆ หิวสุดๆ ดีใจสุดๆ และเสียใจสุดๆ บอกเลยสุดๆที่สุดในชีวิตแล้วครับ สัญลักษณ์แห่งความโดดเดี่ยว และหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศที่โรงเรียนศูนย์สงครามพิเศษ รุ่นที่ 326 เป็นหลักสูตรกระโดดร่มนี่เอง บอกเลยว่าหลักสูตรนี้เสียวตอนโดด มันตอนร่อนนะครับ
พ่อครับ ผมรอดแล้วครับ
สุดท้ายขอขอบคุณหลักสูตรนายทหารประทวน สายวิทยาการกิจการพลเรือน ซึ่งทำให้พวกเราได้มารู้จักกัน ยินดีที่ได้รู้จักพวกเราทุกคนนะครับ บ๊ายบาย